สวัสดีนะครับทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง huakhai hunk นะครับ ผมกล่าวคร่าวๆก่อนว่าต่อไปนี้เนี่ยส่วนใหญ่คลิปของช่องนี้นะครับจะเป็นพอดแคสต์เราจะเน้นแบบว่านำ topic ต่างๆ หรือว่าเราเนี่ยจะเชิญแขกรับเชิญมานะครับ นั่งคุยกันเกี่ยวกับอาจจะไม่ใช่การออกกำลังกายอย่างเดียวนะครับ อาจจะเป็นเกี่ยวกับพวกแนวทางการดำเนินชีวิตการทำงานของเขาว่าเขามาอยู่จุดนี้ได้ยังไงนะครับ คือผมอยากให้มันหลากหลายมากขึ้นนะครับ จริงๆแล้วฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยก็ยังทำอยู่นะครับ แต่สุดท้ายก็ผมมองว่าผู้คนค่อนข้างที่จะเคว้ง เพราะว่าเราเสพข้อมูลจากในโซเชียลเนี่ยเยอะแต่เราไม่รู้ว่าเฮ้ยคนที่เขาพูดมาเนี่ยเขาเป็นเขาเป็นตัวจริงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เราจะเชิญผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆนะครับ มาเป็น guideline ว่า เอ้ยเขามาอยู่จุดนี้ได้ไง เขามาทำอาชีพนี้ได้ยังไง แล้วเขาประสบความสำเร็จได้ยังไงนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมตามกระแสแหละ ผมก็เลยโพสต์ไปว่าเหตุการณ์ไหนเนี่ยที่ทำให้คุณตระหนักว่านี่คือรสชาติของการไม่ออกกำลังกาย ปรากฏนะครับคุณผู้ชมโหคอมเมนต์ถล่มทลายแล้วก็แชร์กันถล่มทลายนะครับ เดี๋ยวมาดูคำตอบแรกเลยนะครับ ที่เขาแชร์มานะครับ เขาบอกว่าผมน้ำหนักขึ้นครับ ขึ้นแบบ ยี่สิบถึงสามสิบ โลเลย หายใจอึดอัด แล้วประเด็นคือเขาแค่ขึ้นบันไดบ้านชั้นที่สองเขาเหนื่อยแล้ว ต่อไปนะครับ เขาบอกว่าหงุดหงิดง่าย จากการไม่สบายตัวก็คือเวลาเราอ้วนหรือไขมันเยอะอย่างเงี้ยมันจะหงุดหงิดง่ายนะครับ แล้วก็ทำอะไรมันก็จะเชื่องช้า เขาบอกท้องผูกนะครับ ง่วงนอนทั้งวัน ทั้งๆที่นอนเพียงพอแล้ว อึดอัดมาก จนรู้สึกว่าเฮ้ยตัวกูต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว คำตอบนี้พีคมากนะครับ เขาบอกว่าเขาเป็นคนที่มีลูกชาย แล้วทีเนี้ยคุณผู้ชมนึกภาพการมีลูกชายเด็กผู้ชายพอเริ่มโตขึ้นอ่ะเขาจะเตะฟุตบอลทำอะไรกิจกรรมที่มันแบบ adventure ใช่ไหมเขาบอกว่าจุดที่ทำให้เขาออกกำลังกายคือเขาเล่นกับลูกเขาไม่ไหว เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันหายใจไม่ออกอะไรเงี้ย แล้วเด็กอ่ะด้วยความที่เขาไร้เดียงสาเขาบอกทำไมป๊าป๊าอ่อนแอจังเลย เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแย่ มันรู้สึกแย่มากเลยกับการที่เราเล่นกับลูกชายเราไม่ได้ เขาก็เลยเริ่มไปออกกำลังกายนะครับกลายว่าเฮ้ยสุขภาพเขาดีขึ้น น้ำหนักเขาลงแล้วก็สามารถที่จะเล่นกับลูกเขาได้นะครับอ่ะต่อไปมาดูนะครับเขาไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าทั้งๆที่เขามีเงินไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ แต่สิ่งที่เขาพบเจอคือเขาเที่ยวไม่ไหว เขาต้องขึ้นไปในที่ที่มันแบบว่าใช้ใช้แรงอะเดินขึ้นไปเพื่อจะไปชมสิ่งที่มันสวยงามอะไรพวกเนี้ยเขาบอกเขาเดินไม่ไหว เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องแบบสูญเสียไปอะสิ่งที่เขาทำได้อย่างหนึ่งก็คือกลับมาเขาก็คือเขาต้องออกกำลังกาย เขาต้อง กินอาหารที่มันดีขึ้นเพื่อให้ร่างกายมันโอเคนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลย สิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้นะครับ ไอ้ตามในคอมเมนต์พวกนี้ผมว่าดีอ่านแล้วเป็นกำลังใจได้ ผมอยากจะบอกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคนเราอ่ะคุณจะดราม่าว่าคนนู้นรวย คนนู้นจน คนนู้นเขาจะมีไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตยังไงนะ ผมบอกเลยสุดท้ายแล้วนะครับคำที่คนโบราณเขาพูดอะว่าการไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐอะมันคือเรื่องจริงนะครับผมอ่านหนังสือมาคำหนึ่งผมชอบมาก เขาบอกว่าการที่คุณมีสุขภาพที่ไม่ดีหรือคุณเป็นคนที่แบบโรคเยอะๆมากอะเท่ากับว่าชีวิตคุณไม่มีอะไรเลย เพราะอะไรครับ ไม่ว่าคุณจะรวยคุณจะจน ถ้าสุขภาพคุณดี คุณยังที่จะเอาร่างกายคุณไปหาเงินได้ ไปทำโน่นนี่นั่นในสิ่งที่คุณชอบได้ แต่ถ้าสมมติว่าคุณมีสุขภาพที่ไม่ดีอ่ะต่อให้คุณรวย คุณมีเงิน แต่คุณไม่สามารถที่จะไปทำในสิ่งที่คุณชอบได้ แล้วก็สิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้คือง่ายๆเลยครับ การออกกำลังกายเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปวิ่งหรือว่าเข้าฟิตเนสหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ คุณไปแค่ไปทำกิจกรรมที่คุณชอบอ่ะเพราะเดี๋ยวนี้มันมีการออกกำลังกายตั้งหลายแบบ โยคะพิลาทิส เดิน หรือว่าเข้าฟิตเนสก็ได้ เพราะเดี๋ยวนี้อากาศมันไม่ดี ก็หาควรจะหาที่ออกกำลังกายที่แบบว่าเป็นที่สถานที่ปิดหน่อย เพื่อที่แบบว่าให้ปอดเรามันดีนะครับ แล้วการกินอาหารน่ะ คุณลองเลือกกินดู ผมใช้คำว่าเลือกกินนะ เพราะคนทุกคนคุณรู้อยู่แล้วว่า อาหารที่มันมีประโยชน์อ่ะมันมีอะไรมั่งนะครับ แล้วเดี๋ยวพอคุณคุณไม่ต้องรู้ทฤษฎีที่ถูกต้องที่สุดหรอก ขอแค่คุณเริ่มทำก่อน คลิปนี้นะครับก็เนี่ยคร่าวๆมันจะเป็นรายการพอดแคสต์ของผมมันจะเป็นประมาณนี้ แล้วสุดท้ายเนี่ยผมขอฝากหน่อย ผลิตภัณฑ์ของผมนะครับ อย่างวิตามินเม็ดฟูตัวนี้เนี่ยนะครับ ผลิตที่ประเทศเยอรมนีในหนึ่งกล่องนะครับ จะมีแบบนี้สิบห้าเม็ด มีวิตามินแมกนีเซียม มัลติวิตามินนะครับ วิตามินซีที่มิลลิกรัมสูงมาก เวลาผสมน้ำเนี่ย แล้วพอมันละลายเนี่ยเรากินเข้าไปเนี่ยมันจะดูดซึมได้เลย เราก็จะรู้สึกสดชื่นตั้งแต่เม็ดแรกที่เราทานนะครับ ที่สำคัญเลยแคลอรี่ไม่มีนะครับ รสชาติเปรี้ยวซ่านะฮะ ส่วนเจ้าเนยถั่วตัวนี้นะครับ เป็นขนมทานเล่นแล้วสุขภาพดีแล้วรสชาติดีด้วย เพราะว่าอัลมอนด์เนี่ยดีกับร่างกายมากๆนะครับ ลดคอเลสเตอรอลให้ไขมันดีนะครับ แล้วก็ให้โปรตีนด้วยที่สำคัญเลยของผมเนี่ยเป็นออร์แกนิกล้วนเลยเป็นอัลมอนด์เกรดที่ดีที่สุดนะครับนำเข้ามาจากอเมริกานะครับ แล้วก็ไม่ได้ใส่น้ำตาล ไม่ได้ใส่เกลือ ไม่ได้ใส่น้ำมันปาล์มเลยเป็นสดๆมีมีสามแบบนะครับ แบบครีมแบบ crunchy นะครับ แล้วก็แบบช็อกโกแลต ไม่มีน้ำตาลทั้งหมดเลยมีมีสองไซส์นะครับ ไซส์ใหญ่กับไซส์เล็ก ส่วนอันนี้ rice cake ก็เอาไปทานกับเจ้านี้ได้เป็นคาร์โบไฮเดรตที่ดีนะครับ แคลอรี่ต่ำหนึ่งซองเนี่ยมีแค่เจ็ดสิบแคลเอง ส่วนคลิปนี้ที่มีเสียงกลเข้าไปนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวโน้ตลูกสาวผมเองนะครับนางนอนอยู่นะฮะแล้วสุดท้ายนี้นะครับ ผมฝากคุณผู้ชมทุกคนด้วย อยากให้ใครมารายการพอดแคสต์นะครับ อยากให้เชิญใครมาคุยนะครับ เขาจะอยู่ทางสายงานไหนก็ได้ คอมเมนต์มาที่ข้างล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ติดตามชมนะครับ ก็ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับ ส่วนพวกอาหารต่างอาหารเสริมต่างๆนะครับ ของกินหรือแม้แต่จะให้ผม train ออนไลน์หรือ train ส่วนบุคคลนะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่เดียวเลยนะครับ Line แอดตรงนี้ aloha bkk นะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ